หนักบ่ โอ้เป็นไง โอ้โหเป็นไงพี่น้องตุ้ม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆตอนละพี่ตื่นสวยอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ มายามตุ้มครับผม ตุ้มใส่ไว้หมู่บ้านนี่แหละครับ เอาตุ้มไม่ใส่ละ มันอยู่บ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสองหลังข้างในผมก่อนครับผม มานมาครับ โอ้นกอันนี้ขึ้นหลายแต่พี่น้องนกกระแตแว่แวดครับผม มายามตุ่มคือเอาพี่น้อง ไม้เด็ดไม้เด็ดไม่รู้ว่าสิเด็ดคือ อันนี้คือเอา คือว่าว่ามูนี่พี่น้องเลย มานมาบุ มาหล่นเบื้องหลังแรกเลยครับพี่น้องไปใช่ หลังแรกเป็นไงครับพี่น้องมาหล่นเบื้องครับ หมานบ่เนาะมันหมานเด้อ มาหาอยู่หากินกันมันหมานเด้อครับผม
แล้ว
ง่าดันบ่
บ่ดันครับพี่น้อง
เป็นไงครับค่อยๆครับรุ่นๆครับผม เป็นไงครับ หลังแรกเป็นไงครับ
โอ้
โอ้ยเงียบคลิปพี่น้องหลังแรก ไม้มันก็ให้อยู่เนี่ยมันก็บ่เขาอะ เฮ้ยเห็นหอยเฮ้ยเห็นรถ
ไม่เห็นบ่
เนี่ยเด็ดคือบ่เขาเนาะพี่น้อง
แม่นเป็นอย่างตุยว่ะ ไม่เดี๋ยวซุ่ม
เรื่องหลังที่สองครับ หลังที่สองพี่น้องเป็นไงครับ
อู้ลืมเบิ่งหลังนั่นเลย
เรื่องไหน
โอ้เห็นฉัน
เอียง คือเอียง
อันนี้ฟุกแห้งผมว่า
เห็นบ่ตุ่มคือเอียงออกไปจังซั่น บ่แม่นคนมาลักยกบ่ ฮะ บ่คนกับบ่เงินบักทองแล้ว เป็นไง นั่นเห็นบ่ คันตุ่มเอียงนี่เป็นจังซี่บ่เข้าหรอก บ่ก็มีคนมาลอย หลังที่สองกับฟ้าวพี่น้องโอ้ย เบื้องหลังที่สามครับผมเป็นไหน หลังนี้ใส่งวดก้อนก็ว่าได้ เบื้องงวดนี้สิได้บ่ครับ ยกขึ้นมาเต้นดินช่วงหลัง ก็จะมีควายคนมายกเถอะวะ โอ้ยมีแต้มครับพี่น้อง
สองครับ
สองครับผม มาแล้วกำลังงามๆครับไม่ใหญ่ปานไหน มาแล้วมาแล้วหลังที่สาม
บอกแล้วเสียงกุญแจมันดัง
เขาสองครับผมทรงลัง ตุ่มอีสานเขียวทำงานแล้วครับผม <laughs> ตุ่มพี่อีสานเขียวครับทำงานแล้วบู๊ยเด่นตรงล่างเลยครับ
เสียงกุญแจดังโป้งลังมันว่า มาสองแล้วครับพี่น้องเอ้ย
จะไปเบื้องหลังต่อไปครับผมพี่น้อง เอาหลังที่สี่พี่น้อง
พี่น้อง นี่สิมีเสียงกุญแจดังอยู่พวกพี่น้อง
<laughs> หลังที่สี่เป็นไงครับไม้มันก็สวยเลยครับ
ตุ่มอยู่ตรงเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นไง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  รุ่นน้ำกันพี่น้อง
มีเสียงกุญแจอีกบ่เนาะพี่น้อง
ช่วงล่างใช่ไหม
ป้าด มันคือจีดิน
ขึ้นหนักบ่ โอ้ขี้ตมหลายเลยวะ งานนี้ว่าเขาพี่น้องขี้ตมอัดง่าหลายหด ตุ่มมันตาใหญ่ครับอันนี้ว่ามันตุ่มอีสานเขียวนะครับ ตุ่มลาซาดาครับ มันตาใหญ่
บอกกันว่ามาเหยียบมันเป็นสิ ขนมมือไปขุด เป็นอันนี้ ไปเรา
ไปเรื่องหลังต่อไปครับ
นี่กุญแจบ่ดังพี่น้อง
หลังที่หาครับพี่น้องเป็นไหน
เสียงกุญแจดังโป้งลัง
แต่มีเป็นแต่มี
ห้อยหมาดิ
ฮะ ห้อยหมามันยามตุ่มมั้ง <laughs> ตุ่มเอียงน้อยหนึ่งอยู่
อุ้ย
ฮะ
ง่ายคือดิน
ง่าคือดินแม่นบ่ล่ะ ยกขึ้นมาเบิ่ง
กุญแจดังโป้งลัง
โอ้โห
ลำเลยครับพี่น้องเอ้ย
พี่น้องหลังนี่แห้งคักบาดนี่แม่งเต็มเลยครับ
เต็มลำเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยครับหลังนี่นักอึ้งตึงครับผม โอ้จากโตบูนี่ อันนี้ตุ่มราชดานะครับบ่แม่นตุ่มมันพีสารเขียวครับ โอ้ออกหูเลยพี่น้องโอ้บ่แม่นปิ่งกอมันครับโอ้ยมีหอดปิ่ง หลังนี่ประต่ำกว่า3ครับบ่3กับ4นี่แหละพี่น้อง
เสียงกุญแจดังโป้งลัง
โอ้นะซองมึง
สามครับพี่น้อง
โอ้ ยหมานครับหมานพี่น้องหมานครับผม โอ้อะไรหลายเลยวะล่ะไม้นี่ ใส่ถือมองอีนี้ครับพี่น้อง
ผมบอกแล้ว
หลังที่หาครับผม เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง
เสียงกุญแจดังโป้งลัง
<laughs>
อ่ะพี่น้อง
มา
มาหลุนกุญแจ
ตามดนลวิทย์ไปครับพี่น้อง
มาหลุนกุญแจดอกที่หกพี่น้อง
<laughs> เซียนได้เนี่ยพี่น้องเซียน ไม่กับบ่ถือมานำได้พี่น้อง ไม้มองนี้คลิปที่แล้วก็ได้ไปสองครับ หลังเดียวเขาสองตัวโอ้ยากยากพี่น้อง กล้องสั่นในจังหน่อยนะครับ มาลงไปน้ำดอกครับบ่มีบูด ให้โดนวิทย์ไปเอามาให้เบิ้งเลยครับ นี่เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาใส่เบ็ดด้วยพี่น้อง ยกขึ้นมามึงดูช่วงล่างบ่ ฮะ บ่เข้าบ่ โอ้ มาทำงานอีกแล้วครับตุ่ม เบื้องหลัง ต่อไปครับ หลังนี้ คลิปที่แล้วเคยเข่าสองนะครับ เบิ่งว่ามันจะเข่าบ่ครับ โอ้ปกแวงเด็กก็อยู่คือเก่า
อ่ะพี่น้องมาลุ้นด้วยกันโอ้เลยแมทมาถึงเลย
ฮะ แม่โตว่านหรือเปล่า
แมทถึง
หลังที่7ครับผม
กุญแจดอกที่7พี่น้อง
เป็นไง ช่วงล่างเลย ได้หนักบ่ เงียบกิ๊บโอ้ยังวะ ก็คือเฮ็ดทางดีอยู่นะพี่น้อง ว่าเป็นยังครับไปเบื้องหลังต่อไปครับผม มาลุ้นหลังนี้ครับหลังนี้เบ้ามีไส้เองนะครับ ตุ่มห้างเอามาซ่อมครับเป็นไงครับผมหมานมาครับ ง่ากับบอดีปันไดง่ามือสมัครเล่นครับโอ้ง่าดันครับมีดันครับ ใส่ดันพี่น้อง
เฮ้ย
ดันน้อยนึงนี่เห็นมัน
เห็นบ่ ที่มีฟองขึ้นวะ
หนักบ่
โอ้
โอ้เป็นไง
เสียงกุญแจดังป้องล่างสองครับ
โอ้โห เป็นไหนพี่น้องตุ้ม ขนาดตุ้มห้างนี่ บ้ามีซ่อมกับมือนี่ทักแต้มนั่น
สอง
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับผมนี่ละ หลังที่ว่าซ่อมครับผม โอ้ งามเลยครับ หลังที่ซ่อมนะครับนี่ง่า โซโวอยู่ง่ากันเลย <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนไหมครับง่า โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับผมตุ่มพีสารเขียวครับ มันห่างแต่มาซ่อมใส่กันยังโอเคอยู่ครับพี่น้อง นี่โอ้ สวยๆ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งเอ้าสามตัวนี่
สองแม่นบ่
สาม นู่น
ใช่
สามตัวนี้น้อย นู่น
โอ้
สามเลยครับพี่น้อง
มีหน่อยอีกพร้อมดิ
สามตัวครับผม
โอ้
โอ้หมานหมานหมานครับผม
ฮะรุ่นหลัง
เบิ่ง อีกหลังหนึ่งครับผมตุ่มน้อย
อันนี้ก็ เสียงกุญแจสีดังเหมือนกันนะพี่น้อง
หลังที่9ครับผมหลังที่10กับพูดเราไปใส่ไว้พูดแล้วครับทางเขาวัน เดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมกันครับ
เอาง่าดันกัน
งาดันคือกันบ่ ยกมาเบิ้งตุ่มหน่อยแต่เก่ามานมานเลย ไปไหนไปไหน
ปงลัง
โอ้โหโปงลางคือกันครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ตุ่มหน่อยนี่หมานอีหลีครับผม ใส่ย่ำไหนบ่พลาดจักเถื่อครับโอ้น่ะ
เต็มเลยครับ
เต็มคือกันครับจักตัวนั่น
สองครับ
สองครับผมตุ่มน้อยกับสองครับโอ้มันนี่หมานพี่น้องหมานหมานหมาน เดี๋ยวเหลือหลังที่10เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับอยู่หน้าหมู่บ้านครับผม จะตามไปรุ่นพร้อมกันเลยครับ เบื้องหลังที่10แล้วก็เดี๋ยวไปนับแต้ม อยู่บ้านครับผม โอเค
สองไงเลย
นะมาเบิ้งกันนะ ให้พี่น้องมาใกล้ๆดู
เสียงกุญแจมันคือดังดีใช่วะ
โอ้
โอ้ย
โอ้เปิดงานไทยซุ่มมันดีนะ
พี่น้อง
โอ้คุณนะมึงโอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง
เอาละมันสิออก
ไปพี่น้องไปเบื้องหลังที่10ครับผม
หลังที่10
หลังที่10ครับพี่น้อง
พี่น้องติดตาม
ลุ้นน้ำกันครับหลังสุดท้ายมันจะเป็นไหนครับ
หลังที่เสียโอ้
ยัง
ว่าเสีย ว่าเขามางามบ่ดัน
งานบลันบ่ แต่ก็ น้องนี่เฮ้ย
ปูน ปูนลอยองลง
นั่นเห็นบ่
ปูน
จะมัดกวาดกันต้นนั่น
แม่นบ่
สองตัวพี่น้อง กวาดกันล้มอุ้มเลยเอาแต่เศร้าเถอะวะ
หมุนเลย
<laughs> บ่อายคนแท้ เมืองตุ่มเฮาครับเห็นไหน ยกขึ้นมาเป็นไหน
โปงลัง
โปงลาง บ่ดังครับ โอ้
นี่กับ
บ่มานมองนี่ บักหอยสดครับบ่ได้ผสมอีหยังครับผมบ่เข้าครับหลังที่10เดี๋ยวไปนับแต้มกันอยู่บ้านครับพี่น้อง
ไปพี่น้องฮะ
ใส่โล่อยู่ก่อนเนาะ
โอ้ยสองเดียวนะโอ้ยลุง
อันนี้ตัวนี้ของเก่านะครับ ของใหม่นี่ครับใส่10หลังได้4หลังครับผม นับแต้มเลยครับ
สองครับ
2ครับผมหลังแรก2ครับผม เห็นเลยครับ
มา
นี่ตุ่มน้อยนี่มันดีดีครับ
อันนี้สองครับ
ตุ่มน้อยจักตัวครับ
สองตัวครับ
2ครับโอ้งามๆเลยครับ นี่ตุ่มห้างนี่ครับพี่น้องสอมกับมือครับใบนี้
ตุ้มห้างนี่
ที่เด็ดอยู่ใบนี้แหละครับ
สามครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
ว่าย
1 2 3ครับผมโอ้
ว่าสิมาเติมไม่นั่นมันมาอยู่ติ
งามๆเลย
ไปตลาดแล้วเมื่อกี้
อย่างหนึ่งครับ
อุตส่าห์ว่าจะให้มันเติมเงินไง
หลังนี้สาม
ฮะ นั่งนี่เลย
สาม
จะมาไงวะ
สามสี่
นั่งนี่แห้งคักพี่น้อง
สองสามสี่
สี่บ่
วันสี่
โอ้ได้หลายวะ
หนึ่งสองสามสามตัว ใส่โอ้หลังนี่ตัวใหญ่พี่น้องมีปิ่งน้ำเลยนะ เอาปิ่งตัวใหญ่กัดปลาไหลก็ โอ้ คักคักคักใส่นี่ครับตัวนี้
ไปดักใส่ไว้
มีปิ่งพร้อมโอ้ ปิ่งกอปลาไหลครับนี่ ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ โอ้
บักหลาย
จากโลเนาะนี่พี่น้อง
ใส่รถ3 โลกว่า
บออันนี้แค่2 โลหอดบอ เพราะว่าปลาไหลมันบ่ค่อยหนักปานใด
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ้าวหมีกับพี่ชัยดอน
เอ้
เด้อครับผม
เอ้ยเอาไปไกลๆอะ โอ้ยใส่ข้อลงเอาให้มันลง
อ้าวเราเวทลาพี่ลาน้องเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันไม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ดลวิทย์ซิมให้เบิ่งครับ
นะครับพี่น้อง
มาสิ เป็นไงครับ เขาท่าบ่ครับ ปาดเรือหมดแล้วผมว่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการปลาไหลจานนี้ก่อนครับ ผู้ใดเจียวเขากระบอกครับผม มาเมียเราบอกพ่อมาซิมเนี่ย โอ้ยเราบอกพ่อ นะครับ ไม่ใช่น้ำตาล โอเคพี่น้อง ตาเลย